คุณธรรมน้อมนำดวงจิต สร้างแนวคิดปัญญาใฝ่เรียนรู้ รักเคารพคำสอนของคุณครู กตัญญูเชิดชูในกมล สามัคคี
โรงเรียนทับราชวิทยา สถานศึกษาดีเด่นของตำบลทับราช เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนตาพระยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 มกราคม ปีพุทธศักราช 2542 ในพื้นที่ 37 ไร่ 2 งาน ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 200 กิโลเมตร ห่างจากเครือข่ายปิ่นมาลา 70 กิโลเมตร ตัวย่อ ทรว สีประจำโรงเรียน แดงน้ำเงิน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพญาสัตบรรณ มีข้าราชการครู 37 คน พนักงานราชการ 6 คน ลูกจ้างชั่วคราว 7 คน รวม 50 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 865 คน มีนายประสานเลือดทหาร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุรีเกิดในล่า รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปและฝ่ายงบประมาณ นายชานรงค์โยธาพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายงานวิชาการและฝ่ายบุคคล
ศึกษามัธยม แดงน้ำเงินเข้มข้นองอาจ คือทัพราชเรืองปราชสง่าสม สัตบรรพันไม้เรียงรายน่าชม มีศาลาสุขสมที่อบรมจริยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพวกพี่ทั้ง 3 คนก็ได้รับหน้าที่ให้เป็นพิธีกรแนะนำโรงเรียนทับราชวิทยาของเรา ค่ะพี่ตาลสุนันทาเกตพงษ์นะคะ
ค่ะพี่นางสาวอรัญญาพันวิชัย ชื่อเล่นชื่อออมค่ะ และพี่คะนางสาวสุภาวดีสุขนวลชื่อเล่นชื่อวิค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโรงเรียนทับราชวิทยาของเราค่ะ
ดวงจิต สร้างแนวคิดปัญญา ใฝ่เรียนรู้ รักเคารพคำสอนของ
ราชวิทยา นอกจากจะเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 แล้ว ยังได้เปิดสอนในระดับปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจอีกด้วยค่ะ
โอ้โห งั้นโรงเรียนทับราชวิทยาของเราก็มีแนวทางให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เลือกเรียนหลายสาขาเลยสิคะ
และด้วยคุณภาพของโรงเรียนทัพราชวิทยาทำให้โรงเรียนทัพราชวิทยาของเรา มีรางวัลการันตีมากมายค่ะ
AAA ที่ว่ามีรางวัลการันตี มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ราชวิทยาของเราได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ในปีการศึกษา 2553 ค่ะ
และโล่รางวัลอันใหญ่ๆที่ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนไว้ให้เราได้ภาคภูมิใจกันทั่วหน้าตรงนี้ก็คือโล่ที่เราได้รับรางวัลโรงเรียนดีสีตำบลนั่นเองค่ะ
และรางวัลล่าสุดของโรงเรียนทัพราชวิทยาของเรา ก็คือการประกวดโรงเรียนธนาคารดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ ในปีพุทธศักราช 2557 เลิศเวอร์ใช่ไหมล่ะคะ
รางวัลดังกล่าวที่เราได้กล่าวไปนั้น เป็นเพียงรางวัลบางส่วนที่การันตีถึงคุณภาพของโรงเรียนทับราชวิทยาของเรา นอกจากนี้เรายังมีรางวัลการันตีโรงเรียนของเราอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักเรียนพระราชทานในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายพี่สโรชาเพชรโกมลได้รับรางวัลในปี 2552 ค่ะ
และรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พี่ดรุณีทองดี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพี่วีเองค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ รางวัลการันตีโรงเรียนคุณภาพของเรา ยังมีอีกมากมายทางด้านหลังเลยค่ะ
ปราดสง่าสม สัตบัน
ด้านคุณภาพของพวกเราซึ่งเป็นผู้เรียน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่าน ก็ไม่มองข้ามและยังให้ความสำคัญมาก ๆ อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนของเราก็มีแหล่งเรียนรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลาคณิตกร ศาลา ICT เพื่อค้นคว้าหาความรู้กับคุณครูกรู
Google นั่นเองค่ะ
เพราะในการเรียนการสอนในห้องเรียนในปัจจุบันนี้คงไม่เพียงพอแน่ๆเลย
และนอกจากนี้โรงเรียนทัพราชวิทยาของเรา ยังมีศาลาห้องสมุดพลอยไพลิน เป็นห้องสมุดที่ไม่เหมือนใคร และมีหนังสือมากมาย ให้เราค้นคว้าหาความรู้ และใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือให้เกิดประโยชน์ค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีศาลาทำใจประเสริฐ ให้ทุกคนได้มาสวดมนต์ไหว้พระให้จิตใจสงบสุข และทุกๆวันศุกร์เรายังมีค่าคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนในโรงเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและส่งเสริมให้เป็นคนดีค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมพวกเราถึงเลือกที่จะมาเรียนที่โรงเรียนทับราชวิทยา
อยากรู้ว่า
ถ้าอยากรู้แล้วไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนของเราได้เรียนภาษาจีนกับครูกวางด้วยค่ะ
一、二、三、四、五、六。
好，欢迎大家来到ทัพราช学校学中文，好不好？好。ครับก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกคนมาเรียนภาษาจีนกันที่ทัพราชกันดีไหมครับ
โรงเรียนเรามีน้ำดื่มที่สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ
มีศาลาแหล่งการเรียนรู้มากมาย
และยังมีจอทัชสกรีนติดทุกศาลาด้วยนะคะ
และแถมยังมี Wi-Fi เล่นฟรีด้วยค่ะ
ห้องสมุดโรงเรียนทัพราชวิทยาของเราเป็นห้องสมุดที่ไม่เหมือนใครค่ะ และมีหนังสือหลากหลายมากมายให้เราเลือกอ่านด้วยค่ะ
มีมุมศึกษาค้นคว้ามากมาย
แถมยังมีที่ให้เรานั่งอ่านแบบชิลๆด้วยค่ะ
พวกเราปวช 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนทัพราชวิทยามี Wi-Fi ทั่วทุกจุด สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ทั่วโรงเรียนเลย
เวลาเราไม่เข้าใจอะไรก็สามารถ search หาได้ทันทีเลย
ทำไมเราถึงเลือกมาเรียนที่โรงเรียนทัพราชวิทยางั้นเหรอ
เพราะโรงเรียนทัพราชวิทยาเป็นโรงเรียนดีประจำตำบลโรงเรียนใกล้บ้าน แถมให้หมู่บ้านเดินทางมาโรงเรียนก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แต่ใครที่บ้านไกลมีรถรับส่งก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่ะ และโรงเรียนของเรายังมีบรรยากาศดีมากเหมือนรีสอร์ทเลยนะคะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนธนาคารดีเด่นส่งเสริมให้น้องๆมีนิสัยรักการออมออมวันนี้มั่งมีในวันหน้าค่ะ แล้วพบกันเปิดเทอมนะคะ